สวัสดีจ้า คลิปนี้เราออกบริการนอกสถานที่กันนะจ๊ะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการทำงานนอกสถานที่นะจ๊ะ นี่ใครไม่เคยดูมาดูด้วยกันเลยนะจ๊ะ อันดับแรกนะคะ เรามาถึง เราก็ต้องไปเช็คสภาพรถก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง หลังจากนั้นก็ ขนอุปกรณ์ลงรถแล้วก็ ลากแม่แรงไปนะคะสิว่าลากกับว่าแม่ลากหรอกพี่น้องยู่จ้ายู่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  บรรยากาศก็ครึมครึมนะคะ อึมครึมอึมครึมนะคะ ฝนกำลังจะตก แต่ว่าอย่าเพิ่งตกนะจ๊ะ ทำงานเสร็จก่อนนะคะ มีบ่าฟ้าบ่าฝนพร้อมด้วยพี่น้อง นี่ช่างของเราก็สแตนบายเครื่องนะคะ เครื่องปั๊มลมนะคะ เขาจะ สตาร์ทเครื่องนะคะ นี่ต้องเหยียบให้มั่นนะคะ มองก็ไม่เห็นช่างเนื้อฟ้ามืดมากพี่น้อง มัวนะคะ ไม่ใช่มืดหรอกมัว เจ๊ตุ๊กตาก็หาวิธีที่จะขึ้นแม่แรงนะคะ ตอนแรกว่าจะไปฝั่งนั้น ฝั่งซ้ายแต่มันไม่ได้นะคะ มุมมันไม่ได้มันไปไม่ได้ รถเขาก็จอดติดข้างทางให้แล้วนะคะ ช่างเขาก็สตาร์ทเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ หลังจากนี้เขาก็จะไปดูหน้างานด้วยกันกับเจ๊ตุ๊กตานะคะ เตรียมอุปกรณ์ไปแล้วค่ะ จะทำการถอดประกอบนะคะ ยางอะไหล่นะคะ ก่อนที่เราจะถอดประกอบได้เราต้องขึ้นแม่แรงให้ได้ก่อนนะจ๊ะ หาค่ะหาหามุมขึ้น ตอนแรกว่าจะขึ้นข้างในนะคะ ข้างหน้าฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมเห็นล้อมันแตกไหม แตกสองล้อนะคะ แบนเลยค่ะ ต่ำเตี้ยเรียดินเลยนะคะ ขึ้นไม่ได้นะคะ แม่แรงเราสูงเกินไป เราต้องไปขึ้นข้างหลังนะคะ อ่า ยู่ยู่ยู่พ่อใหญ่ลากมา ต้องไปยกผ้าใบขึ้นนะคะ หนักหนักเลยพี่น้องผ้าใบก็ได้ นี่ เขาเข็นแม่แรงเข้ามานะคะ ต้องหาวิธีขึ้นแม่แรงให้ได้นะคะ ถ้าขึ้นไม่ได้เราก็ไม่สามารถทำงานได้นะคะ มารับชมวิธีขึ้นแม่แรงกันเลยนะคะ แม่แรงที่ช่างเขาเข็นอยู่นั่นคือแม่แรงแปดสิบตันนะคะ เป็นแม่แรงแบบใช้ลมนะคะ สามารถขึ้นรถหนักได้เยอะเลยทีเดียว ได้ไหมไม่ได้นะคะ ไม่ได้เข็นออกมาเพื่อที่จะเอาลูกออกนะคะ เพราะมันสูงเกินไป เราต้องเอาลูกตัวต่อนะคะ ตัวต่อแม่แรง ติดพี่น้องติด เอิ้นแต่คำว่าลูกอะไรก็ได้ก็ติดเนาะพี่น้องเนาะ เขาเรียกตัวต่อแม่แรงนะคะ อ่าหลังจากนี้ก็วิเคราะห์กันอีกนะคะ เข็นเข้ามา
เออนั่นละ ให้มันวีดตัวเล็กหน่อยนึง พูดมาอีกพูดมาข้างนอกเถอะ
กว่าจะขึ้นได้เด้อพี่น้องเด้อกว่าสิได้เงินเพิ่นพี่น้องยากเย็นแสนเข็ญ แต่ว่ากะสู้คือเก่าละจ้าอยากได้เงิน
เอาขึ้นเลย แม่แม่ขึ้นเลย
ผู้เจ้าของรถกะหมานพี่น้องแตกสองล้อเลย เราจะขึ้นตรงฝั่งชิดล้อไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันต่ำ เราต้องขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะหาอะไรมารองนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีขอนไม่มีอะไรมาเนาะ
ยังมาขึ้นเลย
เราก็จะมีแม่แรงนะคะ แม่แรงโยกนะคะ เพื่อที่จะมารองขึ้น ขั้นตอนก็จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ถ้าขึ้นแม่แรงได้แล้วเราก็สบายพี่น้อง ทำอะไรก็ง่ายนะคะ
เดี๋ยวพอก่อนพอก่อน พอก่อน บอจ้า
คลิปนี้ถ้า ใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิธีขึ้นแม่แรง
ว่ามีไม้แบนดีว่าเอาไม้แบนไหมฮะ
ก็สามารถคอมเมนต์ถามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้นะคะ แล้วเจ๊ตุ๊กตาจะมาตอบเป็นคลิปวิดีโอค่ะ ก็ถึงขั้นตอนเรามุดเข้าไปใต้ท้องรถเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนี้จะให้ดูวิธีการขึ้นแม่แรงแบบสดๆเรียลไทม์เลยนะคะ เจ๊ตุ๊กตามุดเข้าไปทำไม มุดเข้าไปเพื่อจะเอาแม่แรงอีกตัวหนึ่งนะคะ ไปรองล้อฝั่ง ที่เป็นติดกับล้อรถนะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นแม่แรงสองตัว เอาตัวนี้ค้ำยันไว้นะคะ เพราะว่าเรา เพราะว่าเราไม่มีขอนไม้นะคะ เราไม่รู้ว่าหน้างานเป็นยังไงเนาะ อุปกรณ์ก็ไม่ครบเท่าไหร่นะคะ ต้องทำทุกวิถีทางที่จะช่วย save ตัวเองแล้วก็ save รถของลูกค้าด้วยนะคะ
พอแล้ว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  พอแล้วห้องหมุนก่อน
ส่วนช่างมือใหม่หรือว่าใครที่ชอบงานช่างแบบนี้ก็สามารถกดติดตามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้นะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังจ้า เจ๊ตุ๊กตาจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ
มันก็ข้ามบ่ตรงมันข้ามเอียงหน่อยนึงเดี๋ยว ไม่ทำเนียนบ่ พอแล้วออกมาแล้ว ง่ายมองอันนั่นไหม งัดมาแรงไหม เอาลูกมันใส่บัดนี้
เอาอันตัวร้องได้อีกได้ตัวนึงได้มั้ง ตัวร้องไปแบนเนี่ย
ให้มันลงมาก่อน
สุดไป
มันยังไม่สุด
สุดไป
ยังยัง
แล้วเนี่ย
มันบ่ทันได้เบิดอยู่มันสุดกัน แล้วเอาตัวนั้นมา ดึกไหมเนาะ อยู่นั่นล่ะอยู่แม่แรง มาสั่งกันใส่มาเลย โอ้ยเสียบอยู่นั่นเด้ เอ้ยนู่มา อีกอีกลงอีกลงอีกหน่อยนึงว่านลงไป เอาโอเค เดี๋ยว มามันตรงเลยแม่เดี๋ยวมันดึงมาพี่ไป
ต้องวางฐานแม่แรงให้ตรงทั้งสองตัวนะคะ
พอแล้ว เออตรงแล้วเนี่ย
หลังจากแม่แรงทั้งสองตัวตรงกับคานของรถเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการขึ้นแม่แรงเลยนะคะ ให้ล้อ ลอยขึ้นนะคะ ไม่งั้นก็จะถอดไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ลอยเนาะ
ถ้าลงกันน่ะ มันบ่ลอย
วิธีขึ้นแม่แรงลมต้องรอลมนะคะ ถ้าลมไม่ได้แม่แรงเราอาจจะพังนะคะ หลังจากที่ลมได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการขึ้นแม่แรงต่อนะคะ เพื่อที่จะให้ล้อลอยขึ้นนะคะ ช่างของเราก็เอาไม้ไปหนุนด้านหน้านะคะ แต่ด้านหลังเขาหนุนแล้วนะ นี่ต้องเซฟตัวเองนะคะ หลังจากที่ล้อลอยแล้วเราก็ทำการยกคันโยกมาไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ทำการถอดสายลมออกนะคะ เพื่อเป็นการล็อกแม่แรงค่ะ แล้วเราก็จะทำงานแข่งกับเวลานะคะ ทีนี้ชั่วโมงเร่งด่วนชั่วโมง คนเข้ากลับบ้านนะคะ ช่วงเย็นเนาะ ช่างของเราก็กำลังจะถอดล้อนะคะ เพื่อที่จะสลับยางนะคะ อันดับแรกก็คือล้อนอกก่อนนะคะ มีทั้งหมดหกน็อตนะคะ แต่รู้สึกจะขันยากมาก
โอ้ยมันจะมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างหัว
หลังจากขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการถอดน็อตและถอดยางออกมานะคะ นี่ดูสภาพนะคะ เยินมากพี่น้อง หลังจากนี้ก็ทำการถอดล้อที่สองนะคะ สเต็ปเก่าสเต็ปเดิมเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือยางคนละเส้นแค่นั้นเองนะจ๊ะ
เอาล้อมา ไฟล้มอ่ะแล้วเปลี่ยนล้อ ไฟล้ม ทิ้งล้อไว้เขา
หลังจากขันน็อตเสร็จเรียบร้อย ช่างของเราก็จะทำการถอดน็อตออกนะคะ แล้วก็ดึงยางเส้นข้างในออกมานะจ๊ะ ต้องเร่งรีบค่ะ ทำงานแข่งกับเวลาปั๊มลมแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ปิดเครื่องนะคะ เราจะใช้วิธีการ ปล่อยลมออกนะคะ เพื่อไม่ให้มันเต็มที่นะคะ ถ้ามันเต็มที่มันสามารถ แตกได้นะคะ ปั๊มลมเนาะ เจ๊ตุ๊กตาก็ไปกลิ้งล้อนะคะ กลิ้งกลิ้งมาเพื่อแบบว่าให้ช่างเขาทำงานง่ายขึ้นนะคะวิ่งดูปั๊มลมไปด้วยค่ะ จะต้องเอามาให้เขาทั้งหมดสองล้อนะคะ แต่ตอนนี้ไปดูปั๊มลมแป๊บหนึ่งพี่น้อง ต้องปล่อยออกนะคะ นี่เอาเหล็กงัดยางมาให้เขาด้วยนะคะ ช่างของเราก็จะทำการงัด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 นะคะ เพราะว่ามันเอาออกไม่ได้นะคะ ต้องใช้เหล็กงัดยางงัดออกมา นี่ ช่วยกันทำงานนะคะ เจ๊ตุ๊กตาก็กลิ้งล้อออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้ก็จะไปทำการดูปั๊มลมให้ช่างนะคะ ช่างเขาก็จะทำการประกอบล้อต่อไปนะจ๊ะ นี่คือวิธีการถอดประกอบล้อ รถบรรทุกหกล้อโดยละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ ช่างมือใหม่สามารถนำไปเป็นแนวทางในการทำงานของตัวเองได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดคือเทคนิคการขึ้นแม่แรงนะคะ การขันน็อตล้อลมต้องได้นะคะ ฟังดูเสียงบล็อกลมนะคะ มันจะแน่นแบบนี้นะคะ ถ้าลมไม่ได้น็อตเขาก็จะไม่แน่นนะคะ เวลาขับไปสามารถแบบว่า อาจจะคลายออกได้นะพี่น้องเด้อจะทำให้น็อตเขาขาดหรือกระทะเขา ไม่ดีได้นะคะ เราต้องเช็คความละเอียดเรียบร้อย คือเราต้องทำให้แน่นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะจ๊ะ ใครที่ชอบงานช่าง งานลุย งาน outdoor สามารถกดติดตามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้นะคะ เจ๊ตุ๊กตาบอกหมดไม่กักนะคะ มีอะไรถามได้ สามารถตอบได้ทุกอย่างนะจ๊ะ ถ้ารู้ข้อมูลนะคะ หลังจากที่ช่างของเราประกอบล้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ ลงแม่แรงนะคะ แล้วก็ เก็บหมอนรองล้อรถของเราให้เรียบร้อยนะคะ เก็บกลับทุกอย่างนะคะ แล้วก็จะทำการยกยางขึ้นรถช่วยลูกค้านะคะ เพื่อที่เขาจะเอากลับไปเปลี่ยนใหม่นะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า